และนี่คือ GoPro Hero เซเว่น Action Camera ที่แรงข้ามปีนะครับ แต่เหตุผลที่มันยังคงเป็นที่พูดถึงและน่าซื้อเนี่ยจะมีอะไรบ้าง คลิปนี้เดี๋ยวเราไปชมพร้อมๆกันครับ คงไม่ช้าเกินไปใช่ไหมครับสำหรับ GoPro Hero ตัวนี้นะครับต้องบอกเลยว่าตอนนี้ก็ยังคงเป็นที่พูดถึงในกลุ่มผู้ใช้งานทั่วไปนะครับหรือคนเอามาถ่าย vlog ก็ดี หรือแม้แต่งาน production ก็หยิบมาใช้กันด้วยนะครับแต่ก่อนอื่นที่เราจะไปพูดถึงฟีเจอร์กันเนี่ยนะครับเราไปดูดีไซน์ภายนอกกันก่อน หน้าตาภายนอกนะครับก็แทบจะแยกไม่ออกระหว่าง GoPro Hero หก ก่อนหน้านี้เลยนะครับตัวที่เราได้มาตัวนี้นะครับเป็นตัว Black เซเว่น ก็คือตัวท็อปสุดในรุ่นปัจจุบันแล้วนะครับตำแหน่งของเลนส์ก็อยู่ที่เดิมนะครับจอด้านหน้าก็อยู่ที่เดิมนะครับปุ่มชัตเตอร์เหมือนเดิมนะครับแล้วก็ตัวปุ่ม power ก็อยู่บริเวณด้านนี้รวมไปถึงจอด้านหลังนะครับก็ยังคงเป็นทัชสกรีนด้วยนะครับสำหรับ body เนี่ยก็มีความคล้ายคลึงเดิมกันเลยก็คือกันน้ำได้ลึกถึง สิบ เมตรนั่นเองเดี๋ยวต่อไปเรามาดูพอร์ตการใช้งานที่เขาให้มากันดีกว่า สำหรับพอร์ตที่ให้มาเนี่ยก็มีหลักๆด้วยกัน สอง พอร์ตเลยนะครับก็จะเป็น mini เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับแล้วก็ ยู เอส บี Type C ซึ่งพอร์ตตรงนี้เนี่ยสามารถใช้โอนถ่ายข้อมูลได้นะครับหรือปิดเครื่องเนี่ยก็ใช้ชาร์จแบตเตอรี่ได้ด้วยครับ กลับมาที่เมนูการใช้งานนะครับต้องบอกว่ารุ่นนี้เนี่ยเปลี่ยนใหม่ทั้งหมดแต่ไม่ต้องตกใจไปนะครับเพราะมันใช้งานไม่ยากเลยเพียงแค่คุณเลื่อนซ้ายเลื่อนขวาก็เป็นการเปลี่ยนโหมดแล้วตอนนี้เราอยู่ที่โหมด photo ใช่ไหมครับเลื่อนมาทางซ้ายก็จะพบกับโหมดวิดีโอเลื่อนมาที่ริมสุดนะครับก็จะเป็นโหมด Time Lapse นั่นเองเดี๋ยวเราลองเลือกไปที่โหมด Time Lapse นะครับตอนนี้เข้ามาในหน้าของ Time Lapse แล้วซึ่งเราสามารถปรับตั้งค่าได้อีก เพิ่มเติมนะครับก็จะมี Time Warp Video Time Lapse Video แล้วก็ Time Lapse Photo นะครับให้เราปรับกันรวมไปถึง Night Lapse Photo เนี่ยก็มีด้วยเดี๋ยวเราจะลองเล่นโหมด Time Warp Video กันนะฮะ เลือกไปแล้วนะครับตอนนี้อยู่ในโหมด Time Warp Video ซึ่งสามารถตั้งค่าเพิ่มเติมได้อีกด้วยนะครับกดไปตรงกลางหนึ่งครั้ง อันดับแรกเนี่ยเราสามารถตั้งค่า resolution หรือความละเอียดได้นะครับก็จะเป็น Full เอช ดี กับ โฟร์ เค นะครับตอนนี้เราตั้งไว้ที่ โฟร์ เค นะครับ เอฟ โอ วี นะครับจริงๆมันสามารถตั้งค่าเพิ่มเติมได้ในโหมดอื่นๆแต่สำหรับโหมดนี้เนี่ยก็จะตั้งค่าได้แค่ Wide เพียงโหมดเดียวนะครับ อ่ะส่วนสุดท้ายจะเป็น speed นะครับตรงนี้ก็จะเป็นจุดสำคัญในการทำโหมดเอ่อ Time Warp Video นั่นเองนะครับก็จะมี speed ตั้งแต่ สอง เอ็กซ์ ไปจนถึง สามสิบ เอ็กซ์ นะครับก็ขึ้นอยู่ว่าคุณผู้ชมเนี่ยต้องการ speed มากน้อยแค่ไหนเอาตั้งไว้ที่ สามสิบ เลยก็แล้วกันนะฮะ อ่ะอันนี้ก็เป็นการตั้งค่าคร่าวๆที่สาธิตกันให้ดูในวันนี้นะครับซึ่งในโหมดอื่นๆก็ยังสามารถตั้งค่าแบบนี้ได้ด้วยนะครับก็ต้องไปลองเล่นกันดูก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการถ่ายภาพแบบ Hyperlapse นะครับอันนั้นเนี่ยการทำงานก็เป็นการถ่ายวิดีโอแบบต่อเนื่องเลยนะคะแล้วนำมาเร่งความเร็วนั่นเองมันก็จะมีความ smooth แล้วก็ต่อเนื่องนั่นเองแต่ถ้าใครเนี่ยไม่เคยชินนะครับต้องการถ่ายภาพแบบง่ายๆเร็วๆเนี่ยก็สามารถถ่ายที่โหมดตัว Time Lapse วิดีโอปกติได้นะครับตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นการถ่ายภาพแล้วก็เร่งระยะเวลาให้แบบง่ายๆแล้วก็สามารถนำไปใช้งานได้เลยนะครับแต่ถ้าใครยังไม่หนำใจแล้วก็ต้องการงานที่มีคุณภาพกว่านี้นะครับก็ให้ข้ามไปที่ Time Lapse Photo นะครับเพราะโหมดนี้เนี่ยสามารถเข้าไปที่ Pro Tune นะครับก็สามารถเซตค่าได้เหมือนกล้อง ดี เอส แอล อาร์ ด้วยภาพที่ได้ก็จะมีความคมชัดแล้วก็คุณภาพดีเยี่ยมกว่านี้ครับ ขออนุญาตวางกล้องนะครับ มันเมื่อยนะฮะ แต่ต่อไปมาดูการตั้งค่าวิดีโอกันนะครับ เลื่อนมานะครับ พอเลื่อนมาแล้วหน้าตาจะเป็นแบบนี้ ซึ่งเราสามารถกดไปตั้งค่าเพิ่มเติมได้ที่จุดนี้นะครับ เลือกเข้าไปหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับสำหรับเมนูแรกก็เป็นการตั้งค่า resolution นะครับ ตอนนี้เนี่ยเราอยู่กันที่ความคมชัดระดับ โฟร์ เค เลยนะครับ จะเห็นได้ว่าด้านบนจะมีเขียนว่า Hyper Smooth Stabilization ก็คือมันทำงานอยู่ก็คือเป็นระบบการกันสั่นด้วยซอฟต์แวร์ที่เขามีมาให้นั่นเองนะครับสำหรับภาพต่อวินาทีนะครับ ตอนนี้อยู่ที่ หกสิบ ภาพต่อวินาทีหรือ frame per second นั่นแหละนะฮะ ตอนนี้ตั้งไว้ที่ หกสิบ เนาะ ลองปรับไปที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ จะเห็นว่ามันไม่สามารถปรับได้แล้วนะครับ แล้วก็มันก็ไม่ support ด้วยสำหรับ โฟร์ เค หกสิบ ภาพต่อวินาทีนะครับ แต่ถ้าลองลงมาก็ Hyper Smooth Stabilization ยังคงทำงานอยู่นะครับ เดี๋ยวต่อไปปรับความละเอียดลดลงมาหน่อยที่ สองจุดเจ็ด เค สำหรับ สองจุดเจ็ด เค นะครับ Hyper Smooth ยังคงทำงานนะครับ เดี๋ยวลองเปลี่ยนนะครับว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ จะเป็นยังไง อ่ะ พอปรับมาที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ ภาพต่อวินาทีแล้ว Stabilization not support แล้วนะครับ แต่สำหรับ หกสิบ เนี่ยยังคงทำงานอยู่นะครับสำหรับ Hyper Smooth ส่วน สามสิบ ก็ทำงานปกติ อ่ะ ข้ามไป ไปดูที่ระดับ โฟร์ เอ่อ เมื่อกี้ โฟร์ เค แล้วเนาะ สองจุดเจ็ด เค แล้วไปดูที่ Full เอช ดี กัน Full เอช ดี เนี่ย หนึ่งพันแปดสิบ เนาะ Hyper Smooth ทำงานนะครับ หกสิบ ภาพต่อวินาทียังคงทำงานอยู่นะฮะ หนึ่งร้อยยี่สิบ จะเปลี่ยนมาเป็น Standard Stabilization แล้วนะครับ แล้วก็ลองปรับสูงสุด โอเค พอปรับ สองร้อยสี่สิบ ภาพต่อวินาที Stabilize not support คือก็คือยังสามารถถ่ายได้นะครับ แต่ก็จะไม่มีการสั่นมาให้นั่นเองสำหรับโหมด Full เอช ดี ครับ เมื่อสักครู่นะครับ ถ้าคุณผู้ชมสังเกตดีๆเนี่ยข้างๆกันก็จะมีโหมดเพิ่มเข้ามาเป็น เอฟ โอ วี นั่นเองนะครับ ซึ่งรุ่นนี้มีความพิเศษแตกต่างจาก GoPro รุ่นก่อนหน้านี้เลย ก็คือเมื่อเราเลือกเข้าไปแล้วเนี่ยจะมี Linear เพิ่มเข้ามาอ่ะอธิบายกันก่อนนะครับสำหรับ Action Cam หรือ GoPro ที่ออกมาก่อนหน้านี้นะครับเลนส์เนี่ยค่อนข้างที่จะ wide นะครับ Linear เนี่ยก็จะเป็นการลดความโค้งของขอบภาพนั่นเองนะครับ ก็จะเท่ากับระยะของเอ่อ Standard นะครับของกล้อง ดี เอส แอล อาร์ นะครับเอาง่ายๆ ถ้าเกิดถ่ายภาพบุคคลคนอยู่บริเวณขอบๆหน้าก็จะไม่ค่อยเบี้ยวเท่าเลนส์วายนั่นเองนะครับ ก็เป็นการแก้ปัญหาที่ดี หรือว่าถ่ายบ้านถ่ายทะเลนะครับ เส้นตรงเนี่ยก็จะมีความตรงมากขึ้นนะครับ แต่สำหรับเลนส์วายยังมีอยู่ไหมก็ยังมีอยู่นะครับ ก็วายเนี่ยก็จะเก็บภาพได้กว้างขึ้น แต่ก็แน่นอนว่าบริเวณขอบนะครับก็จะมีความบิดเบี้ยว หรือว่าผิดเพี้ยนไปนะครับ แต่นอกจากนี้แล้วก็ยังคง super wide มาให้ด้วยนะครับ ถ้าเกิดต้องการเก็บภาพมุมกว้างที่กว้างมากๆ กว้างกว่า wide เนี่ยก็ยังมีมาให้ ซึ่งก็แน่นอนนะคะตรงขอบก็จะมีความเบี้ยวเหมือนเลนส์วายเลยครับ แต่อีกหนึ่งฟีเจอร์นะครับที่ทำให้ GoPro Hero เซเว่น ตัวนี้เนี่ยเป็นที่พูดถึงและดูเป็นมืออาชีพมากๆเนี่ยก็คือ Pro Tune นั่นเองนะครับ ปกติแล้วนะครับ Pro Tune เนี่ยมันจะถูกปิดเอาไว้นะครับให้เราเข้าไปเปิดมันก่อนนะฮะ พอกด on แล้วเนี่ยจะเห็นได้ว่ามันจะมีเมนูงอกออกมาเต็มไปหมดเลยนะครับ ที่บอกว่ามันดูมืออาชีพเพราะอะไรมันสามารถปรับตั้งค่าได้มากมาย ไม่ว่าจะเป็น Shutter White Balance ไอ เอส โอ นะครับ Sharpen แต่ที่สำคัญเลยเนี่ยก็คือตรงนี้นะครับ Color จะเห็นได้ว่าตอนนี้เราเซตค่าไว้ที่ GoPro นะครับ แต่เราสามารถเซตค่าเป็น Flat ได้ด้วยนะครับ ภาพที่ได้นะครับก็จะคล้ายกับการใช้กล้อง Cinema ในการถ่ายนะครับหรือแล้วเราใช้ Profile Log ด้วยนะครับ สีที่ได้เนี่ยก็จะตุ่นๆ contrast ก็จะไม่สูงนะครับ เพื่อให้เราเนี่ยสามารถนำไป grading ทีหลังได้นะครับ เพื่อให้การปรับภาพอุณหภูมิของสีภาพหรือโทนสีของภาพเนี่ยเป็นไปตามต้องการ มาที่หน้าของ Photo Setting หรือการถ่ายภาพนิ่งกันนะครับ ก็มี สี่ เมนูนะครับ ง่ายๆเลยนะครับ เมนูแรกเนี่ยก็คือ เอฟ โอ วี นะครับ เป็นการปรับระยะการถ่ายภาพนะครับ ก็มี Linear กับ Wide นะครับ เหมือนกับการถ่ายวิดีโอเมื่อสักครู่นี้เลยนะครับ โอนเลือกเป็น Wide แล้วกันนะฮะ อ่ะพอเลือกออกมาแล้วเนี่ยข้างๆกันจะมี Super Photo ซึ่งเราสามารถเอ่อที่จะเซตค่าเป็นเอ่อ เอช ดี อาร์ on ก็ได้ Auto ก็ได้นะครับ หรือว่าจะปิดมันไปเลยก็ได้นะครับอ่ะ ส่วนถัดมาเดี๋ยวตั้งเป็น off ก่อน ถัดมาเนี่ยเป็นไฟล์ RAW นะครับ ไฟล์ RAW เนี่ยทำความเข้าใจก่อนนะฮะเนื่องเนื่องจากตัว GoPro ตัวนี้เนี่ยเลนส์ให้มาเป็นเลนส์ fix โอคิดว่าน่าจะเป็นเลนส์ wide นะครับ การปรับเป็น linear เนี่ยไฟล์ RAW จึงไม่สามารถใช้งานได้นะครับ แต่ถ้าเราปรับเป็น เอฟ โอ วี เป็น wide แล้วเนี่ยไฟล์ RAW จะสามารถเปิดปิดได้ด้วยนะครับ โอเค เดี๋ยวลองเปิดไปสิอ่ะ ส่วนสุดท้ายเนี่ยก็คือ Pro Tune นะครับ Pro Tune ก็เหมือนเมื่อสักครู่นี้เลย เมื่อเราเปิดแล้วเนี่ยกล้องเราจะเทพขึ้นนั่นเองนะฮะ ก็จะสามารถปรับตั้งค่าอื่นๆได้ชัดตรงชัตเตอร์ ไอ เอส โอ White Balance ก็สามารถเซตค่าเพิ่มเติมได้ แต่คุณผู้ชมนะครับ ต้องปิด Super Photo ก่อนนะครับ อันนี้ว่าปิดไว้มันเลยสามารถตั้งค่าในส่วนอื่นๆได้ของ Pro Tune นั่นเองครับ อีกหนึ่งฟีเจอร์นะครับเราต้องพูดถึงกันนั่นก็คือการทำ live stream หรือไลฟ์สดนั่นเองนะครับ GoPro Hero เซเว่น เนี่ยสามารถทำได้ด้วยนะครับ แต่ก่อนอื่นเลยเนี่ยเราต้องเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนของเราเข้ากับ GoPro ก่อนนะครับโอเชื่อว่าวิธีนี้คนน่าจะรู้กันแล้วแหละว่าทำยังไง เพราะว่ารุ่นก่อนๆก็มีวิธีแนะนำมาแล้วนะครับเมื่อเราเชื่อมต่อกันเสร็จแล้วนะครับ เราก็สามารถไปที่เมนู live stream ได้เลยตรงนี้นะครับเลื่อนเข้ามาเข้ามาในหน้าแอปเนี่ย เลื่อนไปที่ทางขวามือสุดเนี่ยมันจะให้เราสามารถ live stream ได้นะครับ แล้วก็setup ต่างๆ แพลตฟอร์มที่เราจะไลฟ์เนี่ยน่าจะทำได้อย่างเดียวตอนนี้ก็คือ Facebook นั่นเองนะครับ ก็ไปลองเล่นกันได้โอ้ไม่ขอลง detail ลึกก็แล้วกันนะครับอ่ะนอกจากนี้เนี่ยในแอปพลิเคชันนี้นะครับยังช่วยอะไรนะครับ ยังช่วยให้เราสามารถมอนิเตอร์วิดีโอเมื่อเราถ่ายทำได้เนี่ยถ้าเรานั่งคนเดียวนะครับ เราไม่รู้ว่าเราอะมองกล้องแล้วแบบเฟรมจะเป็นยังไง เราสามารถจัดองค์ประกอบตัวเองได้ผ่านการมอนิเตอร์ตัวเองนะครับแอปพลิเคชันนี้ก็จะทำให้เราเห็นทุกอย่างองค์ประกอบโดยรวมนั่นเองก็ถือว่าอ่ะก็ถือว่าอะลุ่มอล่วยนะครับแต่ทางที่ดีเนี่ยอนาคต GoPro เนี่ยทำจอที่มันพับขึ้นมาได้เนี่ยจะ work มากๆเลยครับ เพิ่มเติมเล็กๆน้อยๆนะครับเกี่ยวกับการใช้งาน GoPro Hero เซเว่น ตัวนี้นะครับสำหรับการเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนนะครับรองรับทั้งคลื่นความถี่ สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์ แล้วก็ ห้า กิกะเฮิรตซ์ ด้วยนะครับสำหรับสัดส่วนการถ่ายภาพวิดีโอนั้นเนี่ยก็ถ่ายได้ทั้ง สิบหกต่อเก้า แล้วก็ สี่ต่อสาม นะครับส่วน codec นะครับก็สามารถเลือกได้ว่าให้เป็น เอช อี วี ซี หรือว่าจะเป็น เอช สองหกสี่ ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับแล้วนอกจากนี้เนี่ยถ้าเกิดคุณผู้ชมนะครับเปิด GoPro ตรงนี้ขึ้นมาแล้วต้องการถ่ายภาพความละเอียดที่ โฟร์ เค หกสิบ ภาพต่อวินาที แล้วไปเจอเป็น โฟร์ เค ห้าสิบ ภาพต่อวินาที ไม่ต้องตกใจนะครับ ให้เข้าไปตั้งค่า Video Setting ก่อนนะครับ ปรับเป็น เอ็น ที เอส ซี ก่อนนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยคุณผู้ชมก็จะสามารถถ่ายภาพ โฟร์ เค ที่ หกสิบ ภาพต่อวินาทีได้ นอกจากนี้นะครับ GoPro Hero เซเว่น เนี่ยยังรองรับการถ่ายภาพแนวตั้งแล้วด้วยนะครับ เพียงแค่คุณผู้ชมนะครับ ปรับ GoPro ให้เป็นแนวตั้งนะครับ หน้าจอเนี่ยก็จะ flip อัตโนมัติด้วยนะครับ ก็จริงๆเนี่ยทั้งหมดเนี่ยที่เราพูดมาในวันนี้นะครับ เป็นฟีเจอร์ใหม่ๆเด่นๆนะครับ แล้วก็เป็นการใช้งานพื้นฐานเท่านั้น GoPro ตัวนี้ยังมีอะไรให้เล่นอีกมากเยอะแยะมากๆเลยทีเดียวนะครับ แต่มาถึงตรงนี้แล้วอย่าเพิ่งปิดคลิปไปไหนนะครับ เพราะว่าหลังจากนี้เนี่ยจะมี footage นะครับในการทดลองใช้งาน GoPro Hero เซเว่น ให้ได้ดูกันด้วยนะครับ ก็เป็น footage ให้คุณผู้ชมเนี่ยไปลองตัดสินใจกันดูว่าคุณภาพที่ได้เป็นยังไงแล้วก็เล่นอะไรได้บ้างนั่นเองนะครับสำหรับวันนี้โอ๊ตกับ Overclock Zone ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนอย่าลืมนะครับ Overclock Zone สาระ ไอ ที อัปเดตที่นี่ทุกวัน สวัสดีครับ และนี่นะครับก็คือการถ่ายแบบ follow นะครับระยะห่างโอ๊ตกับกล้องอยู่ที่ประมาณ หนึ่ง เมตรนะครับแล้วก็การเก็บเสียงเนี่ยเราใช้ GoPro เก็บเสียงโดยตรงเลยนะครับไม่ใช่มีอุปกรณ์เสริมเลย ส่วนภาพเนี่ยความนิ่งเป็นยังไงก็ลองพิจารณากันดูการเก็บเสียงดีหรือเปล่านะครับใครที่นำกล้องตัวนี้ไปถ่ายเป็น vlog นะฮะก็ลองพิจารณาตัดสินใจกันดูนะครับเรื่องคุณภาพภาพแล้วก็คุณภาพเสียงนั่นเองนะฮะ GoPro turn off.
Baby, just look at me.